พี่น้องต่อยอดก็ต่อยอดไปเรื่อยๆนะครับเด้อนะครับช่วงนี้ก็เชิญคุณพ่อมัคคนายกนะครับพาพี่น้องเข้าเข้าสู่พิธีทางศาสนาครับ
เอาพร้อมแล้วครับแล้วต่อไปก็ไหว้พระรับศีลก่อนครับไปถวายต้นเงินนะครับเนาะ อ่ะถ้าพร้อมแล้วครับกราบ กราบ กราบ สาธุสาธุอาทิติทังสุขโทรังปูเชมติเนทัตวาภิติกภาโคติโยติโรโห พุทธาโพสาธัมมาโพสาสังฆาโพสาเตสาวันทาตินัง รัตนานังปูชังกโรมะ อ่ะพร้อมกันนะครับเด้อ อิมินาสการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต วิสุราคณาทายา ติสรเนนะ สห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุวิสุรพนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมะยังพันเต วิสุวิสุรพนาทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ